แต่สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Inside Studio เช่นเคยนะครับ วันนี้ไม่มีอะไรอัปเดตเยอะนะ แต่ที่แน่ๆโปรแกรมปรีซีซั่นนะครับ หลายๆคนถามเข้ามาเหมือนกันนะครับว่าพี่แล้วปรีซีซั่นเราจะไปดูที่ไหนนะ เพราะว่าโปรแกรมปรีซีซั่นในช่วงหยุดฤดูกาลเนี่ยกำลังจะเริ่มขึ้นที่แน่ๆวันนี้เนี่ยมีเตะแน่ๆแล้วครับยูไนเต็ดเจอกับลีดยูไนเต็ดแต่ไม่มีช่องทางการถ่ายทอดสดนะครับ จะดูได้เป็น official ของแต่ละสโมสรเลย ไม่ว่าจะเป็น MUTV หรือแม้กระทั่งพวก เลสเตอร์ทีวีลิเวอร์พูลทีวีพวกนี้เลยนะครับ ซึ่งเราหาดูยากมาก แต่วันนี้ครับเรามาเป็นที่เรียบร้อยครับ3 พัดเขาจัดให้นะต้องขอบคุณช่อง 3 ด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้มาดูว่าโปรแกรมถ่ายทอดสดในช่วงปรีซีซั่นที่ช่อง 3 เขาจัดให้เนี่ยมันมีคู่ไหนบ้างและที่แน่ๆดูฟรีแน่นอนนะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะจ๊ะซึ่ง3พัดกับช่อง 3 ธรรมดานี่มันแยกกันนะครับแต่หลายๆคนบอกพี่เดี๋ยวไปดูช่อง 3 มันไม่มีไม่ใช่3พัดนี่ดูออนไลน์นะของ3พัดนี่ดูออนไลน์นะครับดูผ่านทางตัว แอปพลิเคชัน3พัดก็ได้หรือว่าดูเป็นเขาเรียกว่าผ่านช่องทางเว็บเบราว์เซอร์ของทาง3พัดก็ได้นะครับ2ช่องทางนะไม่ใช่ช่อง 3 ที่อยู่ในฟรีทีวีตัวนั้นไม่มีนะครับเดี๋ยวหลายๆคนเข้าไปนี่เอาเรื่องเลยนะที่แน่ๆ3พัดจัดมาให้ทั้งหมด11 คู่ครับถือว่าเป็นคู่ใหญ่เริ่มตั้งแต่คู่แรกเลยตั้งแต่วันที่15 กรกฎาคมครับ15 กรกฎาคมเนี่ยเวสต์แฮมยูไนเต็ดเจอกับทางเพิร์ธกอรี่นะครับถือว่าในช่วง 5 โมงเย็นนะครับทางช่อง3พัดเช่นเคยนะครับหลุดจากวันที่15 คือวันที่18นะ18 สเปอร์เจอกับเวสต์แฮมครับยังคงเป็นเวสต์แฮมเหมือนเดิมนะครับแต่คราวนี้เจอกับทางสเปอร์5โมงตรงเหมือนเดิมเหตุผลที่เตะ5โมงเพราะว่าเซตพวกนี้มาเล่นบ้านเรานะมาเล่นในโซนเขาเรียกว่า เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ feel ประมาณนั้นนะครับเลยได้เตะช่วงเย็นหน่อยส่วนวันที่23ครับตามจริงเตะที่บ้านเราแล้วก็ถ่ายทอดสดผ่าน3พัดด้วยนะครับนั่นคือสเปอร์เจอกับทางเลสเตอร์ซิตี้ซึ่งสเปอร์กับเลสเตอร์ซิตี้นี่เช็คดีๆนะครับเพราะว่ามีแจกบัตรฟรีหลายช่องทางเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็น3พัดหรือแม้กระทั่งช่องใหญ่ๆตอนนี้เนี่ยเริ่มทยอยแจกบัตรฟรีในวันงานเป็นที่เรียบร้อยนะเตะกันวันที่ 23 5โมงเย็นเหมือนกันครับเวลากำลังเหมาะเลยนะครับหลุดจากวันที่ 23 ในช่วง 5 โมงเย็นทุ่มหนึ่งต่อเลยครับทาง3พัดเหมือนกันถ่ายทอดต่อเนื่องครับเป็นทางแมนซิตี้เจอกับทางโยโกฮาม่าเอฟมารินอสนะครับต่อคู่นี้เตะ1ทุ่มตรงนะหลุดจากวันที่ 23 คราวนี้ เป็นของทัพยูไนเต็ดกันหน่อยวันดีกว่าครับ 25 กรกฎาคมครับ 9 โมงเช้า เพราะว่ายูไนเต็ดเองรอบนี้เขาไปทัวร์โซนอเมริกานะครับเลยเตะเช้าหน่อยยูไนเต็ดเจอกับทางเวกแฮมครับ <laughs> ใช้คำว่าทีมที่มีเจ้าของเป็นดาราแล้ววันที่ 26 ทางตัว3 พัดถ่ายคู่สเปอร์เจอกับโรม่าในช่วง 6 โมงครึ่งนะข้ามไปนะครับเพราะว่าปกติของ manchester united 25 เจอกับเวกแฮมเสร็จเนี่ยวันที่ 26 เจอกับเรียลมาดริดนะซึ่งการเจอกับเรียลมาดริดเราต้องไปดูทาง MUTV นะครับหรือผ่านของทางช่องมาดริดก็ได้2ช่องทางนะลองดูที่แน่ๆบ้านเราเนี่ยน่าจะต้องหาทางช่องทางทางธรรมชาติเอานะจ๊ะ <laughs> บอกหลุดจากวันที่ 26 ของทางสเปอร์ต่อเนื่องเลยครับทุ่มหนึ่งเป็นทางบาเยิร์นเจอกับทางแมนซิตี้คราวนี้สนุกแน่นอนครับเวลา1ทุ่มบาเยิร์นเจอกับซิตี้นะ2แชมป์ premier league เจอกับทางแชมป์บุนเดสลีกาน่าจะสนุกนะครับแล้วก็มีวันที่ 29 บาเยิร์นเองเจอกับคาวาสกิฟอนตาเร่นะครับช่วงทุ่มหนึ่งเหมือนกันนะบาเยิร์นเจอกับฟอนตาเร่แล้วคราวนี้เราข้ามไปที่วันที่ 30 เลยครับ manchester united เจอกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ในช่วง 9 โมงเช้าเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าอยู่อเมริกาเนาะไม่ว่ากันนะครับมันจะเป็นช่วงเย็นบ้านเราพอดีนะเจอกับทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ส่วนของทางลิเวอร์พูลเองเนี่ยเป็น 2 นัดสุดท้ายนะครับวันที่ 30 กรกฎาคมลิเวอร์พูลเจอกับเลสเตอร์ซิตี้นะแล้วก็วันที่ 2 สิงหาลิเวอร์เจอกับบาเยิร์นมิวนิกนะครับถือว่าเป็นโปรแกรมที่ทาง3พัดเองจัดให้นะอันนี้ดูฟรีนะครับสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันของทาง3พัดหรือรับชมผ่านเบราว์เซอร์ของทาง3พัดได้เลยนะครับส่วนโปรแกรมอื่นๆของยูไนเต็ดเองนี่ยังเหลืออีกเยอะเลยครับวันที่ 31 เจอดอร์ทมุนด์เสร็จวันที่ 5 เนี่ยต้องเจอล็องที่โอลด์แทฟฟอร์ดนะเจอล็องที่โอลด์แทฟฟอร์ดเสร็จส่วนวันที่ 6 แป้งไหมเล่นโอลด์แทฟฟอร์ดช่วง 6:45 วันรุ่งขึ้น 4 ทุ่มต้องไปเจอตัวแอตเลติกบิลบา <laughs> ต้องใช้คำว่า manchester united ในช่วงปรีซีซั่นนี้แกเล่นเหมือนร้อนตังจริงๆนะแกเล่นเหมือนร้อนตังส่วนทีมอื่นนะด้วยปกติเฉลี่ยแล้วเขาจะอุ่นอยู่ประมาณ 3-4 นัดเท่านั้นนะครับส่วนยูไนเต็ดเนี่ยล่อไป 8 เลยนะ <laughs> ที่แน่ๆโอนาน่าไม่น่าทันแต่เมสันเมาส์เนี่ยไปกับชุดปรีซีซั่นด้วยนะครับเดี๋ยวดูว่าคู่ไหนพอจะบรรยายสดได้นะครับแต่ที่แน่ๆคู่ที่ถ่ายทอดสดผ่าน3พัดทุกคู่เนี่ยมีบรรยายสดร่วมเหมือนเดิมนะครับ Eastside Studio บรรยายสดส่วนคู่อื่นที่พอจะหาสัญญาณภาพได้เดี๋ยวเช็คก่อนแล้วก็เดี๋ยวอัปเดตให้ดูอีกทีนะครับสำหรับวันนี้ไม่น่ามีอะไรครับช่วงนี้อาจจะเป็นบอลเด็กเยอะหน่อยแล้วก็เป็นพวก qualify ของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแล้วก็ยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกซึ่งมันไม่ตรงกับเราเลยไม่ได้มีบรรยายสดนะครับจะเจอกันอีกทีนู่นแหละมั้งช่วงวันที่ 15นั่นแหละเวสต์แฮมเจอกับไพโกรี่เนาะโอเคแล้วเดี๋ยวติดตามกันอีกทีในช่วงบรรยายสดสำหรับช่วงนี้ไปนะครับสวัสดีครับผม เตะเหมือนร้อนตังอ่ะ